สวัสดีครับผมก็ถึง quest part ที่ แปด ของ Moon Hill นะครับผมวันนี้จะมาทำ quest The เนี่ย Mechanical Box นะครับผมจะเป็น quest ที่อยู่ตรงนี้ครับผมตรงกลางซากปรักหักพังตรงมุมตรงด้านบนของเมืองนะครับ นี่ครับ ก็ลองเก็บขึ้นมาดูเนาะว่ามีอะไรนะ ก็คือเหมือนเป็นอะไรธรรมดาธรรมดานะครับ แต่พวก Assistant ของ Assistant Private เนี่ยที่อยู่นอกวิทวิเทสเนี่ยวิเทสรูเนี่ยเขาชอบมาก ก็ให้ลองไปดู ก็คือเขาจะอยู่แถวๆนี้แหละครับผม ถ้าเราลองเดินหาเขาดูนะครับ นี่ครับผม เจอแล้วครับ จะอยู่ที่ตรงนี้ครับผม ไม่ไกลกันมาก ส่งอะไรเขาครับผม เขาจะเริ่มทำการประกอบชิ้นส่วนนะครับผม แต่ดูท่าแม่งเหมือนท่าวาร์ปเราเป๊ะเลย เขาบอกว่าหุ่นยนต์ตัวเนี้ย เป็นหุ่นยนต์ที่ทำเลียนแบบไอตัวที่เราเคยเห็นนะครับผม แต่หุ่นตัวนี้จะตัวเล็กกว่าและแข็งแรงกว่านะครับ แล้วพอหุ่นเจ๊งเขาบอกว่าไม่ใช่ฝีมือฉันที่ไม่ดี แต่เป็นเพราะอะไรมันห่วยต่างหากล่ะ แถไปได้เรื่อยๆนะครับผม แล้วครับผมสำหรับ quest part ที่แปดนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบายไม่ใช่บ๊ายบาย